ก็ดีด้วยใจก็ดี จะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดีหรือระลึกไม่ได้ก็ดี พวกเราทั้งหลายก็ต้องกราบขอขมาต่อท่านพระอาจารย์และคณะสงฆ์ทุกรูปทุกท่าน เพื่อไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นกรรมในส่วนนี้ พวกเราทั้งหลายขอน้อมขอขมาขอกราบอโหสิกรรม อีกทั้งส่วนใดที่จากการประพฤติปฏิบัติของพวกเราทั้งหลายที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอน้อมถวายเป็นมุทิตาสักการะแด่ท่านพระอาจารย์และทางคณะสงฆ์ทุกรูปทุกท่าน ขอให้ท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้พวกเราทั้งหลายศิษยานุศิษย์ตราบนานเท่านานด้วยเทอญ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พร้อมเพรียงเลยนะครับ อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมาทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมาทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมาทุโนพันเต
รับ มา สาธุสาธุสาธุ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมอันใดที่พวกเราทั้งหลาย อาจจะประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินซึ่งกันและกัน ขอเราทั้งหลายได้อโหสิกรรม อโหสิกรรม อโหสิกรรม ให้ซึ่งกันและกัน ขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเครื่องขวางกั้น ความเจริญในการดำเนินชีวิต ในการประพฤติปฏิบัติ และหากแม้ว่ามีบุญกุศลอันใด ที่พวกเราได้ ได้สร้างบารมีร่วมกัน ขอบุญกุศลเหล่านั้นได้เป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริม ซึ่งกันและกัน ให้เกิดความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิต ในทางโลกและในทางธรรม ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อหังขมามะตุมเหปิเมขมตพัง
ขมามะพันเต
อหังขมามะตุมเหปิเมขมตพัง
ขมามะพันเต
อหังขมามะตุมเหปิเมขมตพัง
ขมามะพันเต
สาธุ
พวกเราพอเพรียงกราบก่อนนะครับ กราบ กราบ กราบ
หลวงพ่อบอกกล่าวคำถวายเลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องยกหลายยกเข้ายกออกหลายรอบ
ยกพระไตรขึ้นเลยนะครับ ท่านที่ เตรียมพระไตรมานะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันก่อนนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ได้กล่าวตามนะครับ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ บังสกุราจีวรานิ สะปริวรานิ ธัมมิกานิ ธัมมลทานิ ตินังรัตนานันจา มหาภิกขุสังฆาสาจา สามเณรานันจา ศีลวันตานัง อุปาสกานันจา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ติรัตนันจา มหาภิกขุสังโฆจา สามเณราจา ศีลวันโต อุปาสกาจา อิมานิ ภัตตานิ บังสกุราจีวรานิ สัปริวรานิ ปฏิคันหันตุ อมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระรัตนตรัย และพระสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมทั้งสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศีลทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นของชอบธรรม ได้มาแล้วโดยธรรม น้อมบูชาแด่พระรัตนตรัย น้อมถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมทั้งสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศีลทั้งหลาย ขอพระรัตนตรัย และพระสงฆ์หมู่ใหญ่ พร้อมทั้งสามเณร และอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศีลทั้งหลาย โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
เข้ามาเลย ต่อหน้าแต่ละลูก จะได้ไปทำงานต่อ
ฮะ ไม่เต็มเหรอ พื้นที่เต็ม
พื้นที่เต็ม
เปิดตั้งเมื่อคืน สี่ประมาณสิบชั่วโมง ยังไม่อยู่
ถวายได้ทุกรูปเด้อ เถระมา ฝึกกัน ขยับเสร็จแล้วถอยออกเลยเด้อขยับเสร็จแล้วถอยออกเลย ไปออกไปขวาเด้อแล้วก็อ้อมข้างหลังไปถวายเสร็จแล้วไปขวา ถวายเสร็จแล้วออก
ยาวหมดเนี่ย มันก็มันก็ เดินยาว
ถวายรถคุณยาย ถวายเสร็จแล้วออกทางด้านขวาเด้อ
นั่งหมดเลยเนาะ นี่นะ
จากเลยเหรอ จากบ้านจากเลยเหรอ
ไม่น่าเลยยังไม่เป็นอะไร